ทุกคนดูสิอร่อยมากน้ำจิ้มอร่อยมากเลยทุกคนนี่กิมจิดูสิ อืมกินแต่กิมจิหามาชาบูที่นี่อร่อยมากน้ำจงน้ำจิ้มเขาอร่อยมากทุกคน ดูสิ ดูคนสิทุกคน ดูคนสิฮะ คนเริ่มมาแล้วฮะทุกคนเราต้องรีบพูดรีบอะไรเดี๋ยว เขาจะหาว่าเราเป็นอะไรทำไมต้องถ่ายคลิป เพื่อให้โลกรู้ว่า ร้านนี้เขาเลิศยังไงล่ะจ๊ะนี่ คือแบบ ดูสิเนี่ยซุปมีสองน้ำนะฮะนี่เป็นน้ำต้มยำน้ำดำอะไรก็ว่าไปแต่เราชอบทุกอย่างน้ำจิ้มเขาแบบ กลมกล่อมเลิศมากเห็ดเผิดเห็นไหมเราชอบกินขึ้นช่ายมากๆเลยทุกคน เราก็จะใส่ขึ้นช่ายลงไปอีกค่ะเพราะเป็นอะไรที่ลดความดันเอ๊ะแมงวันเข้ามาทำไมไป นี่ค่ะกิมจิเขาอร่อยมากอย่างที่บอกนะฮะเราไปกินแบบนี้ถ้าเกิดมีกิมจิอร่อยเนี่ยแสดงว่าทุกอย่างเนี่ยจบเลยค่ะอร่อยทุกอย่างแน่นอนค่ะเพราะเราเคยไปกินบางร้านกิมจิจะเก่ามากยังกับขุดยุคกรุงศรีอยุธยามาให้เรารับประทานเลยแต่นี้สดค่ะทุกคน นะฮะดูสิ สดสดเลยถูกปากคนไทยอย่างเรามากๆเลย โอ้ยอ่ะอ่ะป้อนป้อนป้อนอ้าว อืมอร่อยมากเลยอ่ะ สาบานได้นี่ไม่ใช่อวยนะฮะ นี่ค่ะระหว่าง ถ่ายไปก็ไลฟ์อุ้ยตายเห็นหน้าตัวเองแล้วตกใจทุกคน น้ำเริ่มแห้งแล้วค่ะทุกคนเข้มข้นมากค่ะ นะคะ นี่ค่ะ แตงโมเริ่มมาแสดงว่าเริ่มที่จะหยุดกับแตงโมเพราะถ้ากินแตงโมแล้วมันจะแบบแน่นท้องอะค่ะทุกคน จะกินอะไรไม่ไหวเลยเพราะแตงโมนี่จะมี ทำให้รู้สึกอิ่มนะฮะ อิ่มไวเลย อยู่ๆเราก็นึกถึงวัดบวรราชนิเอ่อวัดบวรนะฮะ ตรงบางลำพูนี่เขาลงท้ายว่า ราชวรวิหารหรือมหาวรวิหารหรือวรมหาวิหาร สวัสดีครับ เพราะว่า วัดอารามหลวงชั้นเอกเนี่ยเท่าที่จำได้อะที่ลงท้ายด้วยคำว่าราชวรมหาวิหารจะมีหกวัด ในประเทศไทยถ้าจำไม่ผิดอะนะครับที่ชัวร์ๆแต่วัดบวรเนี่ย น่าจะลงท้ายด้วยราชวรมหาวิหารด้วยไหม เออเดี๋ยวต้องเช็คละ เพราะว่าวัดพระอารามหลวงเนี่ยอย่างถ้าเกิดเราไปเชียงใหม่ก็จะมีวัดพระสิงห์ นะฮะที่จะลงท้ายว่าวรมหาวิหาร นะฮะ เหมือนกับวัดใหญ่ที่พิษณุโลกอ่ะวัดพระพุทธชินราชก็จะลงท้ายว่าวรมหาวิหารแต่ถ้า เป็นวัดบวรเนี่ยลงท้ายด้วยอะไรเดี๋ยวต้องต้อง ต้องไปดูให้ละเอียดนะฮะเราหลงวัดนี้ไปได้ยังไงวัดใหญ่ด้วยนะฮะท่านอ้นก็เคยบวชที่นั่นนะฮะ อย่างหกวัดที่ลงท้ายด้วยราชวรมหาวิหารมีอะไรบ้างทุกคนทราบไหม วัดอรุณวัดโพวัดสุทัศน์ วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ตรงสนามหลวงนะฮะ แล้วก็ที่ต่างจังหวัดก็จะมีสองวัดที่ลงท้ายด้วยราชวรมหาวิหาร ก็คือพระพุทธบาทสระบุรีแล้วก็ วัดพระปฐมเจดีย์วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารแต่ถ้าเป็นลงท้ายด้วยวรมหาวิหารเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของวัดพระสิงห์เชียงใหม่ วัดพระธาตุพนม วัดใหญ่ พระพุทธวัดพระพุทธชินราชที่พิษณุโลกนะครับแล้วก็ วัดพระธาตุหริภุญชัย วรมหาวิหารที่จะจัดในกลุ่มเป็นวัดหลวงอารามหลวงชั้นเอกเหมือนกันนะแต่ลงท้ายไม่เหมือนกันนะทุกคน และอีกแบบหนึ่งก็ลงท้ายว่าราชวรวิหารก็จะเป็นกลุ่มของวัดพระธาตุชัยยา วัดสุโขทัยวัดมหาธาตุที่สุโขทัยที่อยุธยาวัดนิเวศธรรมประวัติอย่างเงี้ยก็จะลงท้ายว่าราชวรวิหารฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าวัดพระอารามหลวงจะมีสามกลุ่มที่ลงท้ายไม่เหมือนกัน คนจะสับสนดังนั้นต้องแม่นนิดนึงแต่วัดบวรทุกคนช่วยหาให้หน่อยเดี๋ยวจะไปหาเองด้วยทุกคน นะฮะน่าทานมากเลยดูสิแตงโมแดงแดงแล้วก็กิมจิอร่อยมากน้ำจิ้มอร่อยมากร้านนี้แบบเป็นชาบูที่แบบรสมาก เราก็แอบให้ความรู้ไปด้วยไงระหว่างเรารับประทานอะไรอร่อยอร่อยใช่ไหมไม่ได้จะพูดแต่เรื่องกินว่าอร่อยอย่างนั้นอร่อยอย่างนี้เวลาเราไปถ่ายเนี่ย เวลารายการต่างๆเนี่ยเขาดาราเขาไปถ่ายต่างๆเนาะ เขาจะชอบถ่ายหน้าแล้วก็บอกว่าอร่อยแต่นี่อร่อยจริงค่ะเราจะไม่ถ่ายหน้าเราจะชูพระเอกนางเอกก็คืออาหารที่เรารับประทานจะไม่แบบเอาหน้าตัวเองไปทำหน้าว่าอร่อยดูเหมือนแสดงอะไรประมาณอย่างเงี้ยแต่นี่อร่อยมากค่ะ น้ำจิ้มเขาแบบ สุดๆจริงๆทุกคนเลิศมากจะบอกให้โลกรู้ว่าเมืองไทยมีชาบูดีนี่ฮะทุกคน นี่ฮะ เลิศมากดูคนสิเริ่มเข้ามาแล้ว เริ่มเข้ามาแล้วทุกคน ทุกคนดูบรรยากาศสิพระอาทิตย์ตกดินฮะ นะฮะ สวยงามมากที่คือเมืองสองแคว นะฮะซึ่งจะเป็น ที่เป็นวัดใหญ่อยู่ที่นี่เป็นวัดวรมหาวิหารวัดพระอารามหลวงชั้นเอกแห่งเดียวของ จังหวัดนะฮะอย่างที่บอกเขามีจัดกลุ่มพระอารามหลวงเราภูมิใจมากเวลามาพิษณุโลกเนี่ยจะนึกถึงวัดใหญ่พระพุทธชินราชนะฮะแล้วก็ที่สำคัญวันนี้เราโชคดีมาก ด้วยจิตบริสุทธิ์ทำให้เราได้มาเจอร้านดีๆร้านอร่อยอร่อยหลายร้านในพิษณุโลกและหนึ่งในนั้นก็คือชาบู วิวกังหันนี่เป็นสาขาหนึ่งในสองสาขาอีกสาขาหนึ่งจะอยู่ที่ อ๋อเขาค้อทุกคนเนี่ยคนเริ่มมาแล้วฮะทุกคน นะฮะที่นี่ก็จะเป็นขวัญใจของคนที่กินแบบคุณภาพน้ำซุปอร่อยเราชอบกิมจิเราชอบ อ๋อน้ำจิ้มซีฟู้ดสุกี้ นะฮะน้ำจิ้มสุกี้นี่ฮะ จริงๆอยากบอกสารภาพว่าไม่ได้ตั้งใจจะมาเส้นนี้ในวันนี้นะ ก็เลยอะไรดลใจให้เรามาเจอได้ทุกคนก็เลยต้องจัดหาทุกคนจ๋า นะครับ เดี๋ยวเข้าไปข้างในรับประทานต่อ นี่ฮะถ้าตรงไปตรงนี้เข้าเมืองทุกคนสถานีรถไฟ เส้นที่เรายืนอยู่นี้ร้านนี้อยู่ที่ถนนมิตรภาพค่ะทุกคน เส้นเดียวกับไปโลตัสแล้วก็บิ๊กซีใช่ไหมครับ นี่ฮะทุกคนบรรยากาศนะฮะ คนก็ทยอยมายิ่งค่ำคนจะยิ่งมา ชอบกินแตงโมที่สุดแต่เราจะต้องปิดท้ายอะไม่นั้นมันจะแน่นท้อง แล้วก็ไส้กรอกเนี่ยที่เรานึกถึงเซเว่นสมัยก่อนมันจะมีมายองเนสให้ด้วยไงที่เนี่ย ทำให้นึกถึงบรรยากาศเก่าๆตอนสมัยที่เจ้าสัวยังไม่ เอาพวกผักพวกหอมแดงอะไรนะเรียก ผักกาด หอมออกไปจากร้านเซเว่นน่ะ เมื่อก่อนเขาจะมีนะเวลาเราซื้อ เอ่อ Smoky Bite อย่างเงี้ยฮะ แต่ที่นี่มีฮะเลิศมากมีมายองนงยองเนสทำให้เรานึกถึงบรรยากาศเก่าๆตอนสมัยเศรษฐกิจดีอะฮะ ตอนนี้เศรษฐกิจก็ดีขึ้นนะฮะทุกคน ให้กำลังใจนะฮะ อืมคนมาดูสิเนี่ย ไม่ขาดสายเลยทุกคนอ่ะป้อน นี่ฮะคนเริ่มมากันเยอะขึ้นเยอะขึ้นเดี๋ยวเราต้องรีบไปแล้วล่ะทุกคนจ๋า นี่ฮะเราชอบกิมจิมากถึงบอกไงว่าร้านนี้วัดกันที่กิมจิ ทุกอย่างก็อร่อยหมดเพราะว่ากิมจินี่เป็นเครื่องบ่งบอกถึงความละเอียดอ่อนของความอร่อยจริงๆค่ะน้ำจิ้มเขาอร่อยจริงค่ะทุกคน เลิศมากทุกอย่างเลยจะบอกให้